นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิว วันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว เหมาะมากๆกับอากาศบ้านเราที่ร้อนมากๆเลย ทำเองง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวสาจะมาให้ทุกๆคนดูก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือเครื่องบดน้ำแข็งหรือเครื่องทำน้ำแข็งใสอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะคะ วัสดุทำมาจากสแตนเลสอย่างดีเลย เดี๋ยวสาจะมาเปิดให้ทุกๆคนดูค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย หากใครอยากได้นะคะไม่ยากเลย สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้มาแกะกล่องกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องบดน้ำแข็งหรือว่าเครื่องทำน้ำแข็งใสจ้า ในกล่องนะเราแกะออกมาปุ๊บมันก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องของเขาแบบนี้เลยนะ ที่มาพร้อมกับปลั๊ก ถ้าเราไม่มีปลั๊กไฟ มันจะใช้งานได้ยังไงใช่ไหม และที่ขาดไม่ได้เลยนะ ต้องมีที่ใส่น้ำแข็งจ้า ก็คือเวลาเราบดไปเนาะ เราก็วางอย่างนี้ น้ำแข็งมันก็จะออกมาตรงนี้นั่นเองนะ ดีไซน์ของเขาค่ะ ให้ดูรูปทรงภายนอกกันก่อนเลย มีการโค้งมนจ้า สวยงามมากนะ ทันสมัยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะที่เราเคยเห็นเนาะ เครื่องบดน้ำแข็งหรือเครื่องทำน้ำแข็งใสเนี่ยจะมีแต่สีแบบเงินๆแบบเนี้ย เงินเงินบอลๆ แต่ตอนนี้ค่ะ มีสีอื่นให้เราได้เลือกด้วย นี่ค่ะ เอามาโชว์ให้ดูเลย สีแดงแรงฤทธิ์สวยสดมากๆนะ แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยจ้า เห็นไหมถ้าใครนะ เบื่อสีเดิมๆ ก็เปลี่ยนสีแบบสาอย่างนี้ค่ะ ดูสวยสดและทำให้เรารู้สึกอยากจะกินมากขึ้นด้วยนะ น้ำหนักของเขานะคะ อยู่ที่ 4 กิโลนะ ก็คือขนาดของเขาอ่ะมันไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปอ่ะ เดี๋ยวขอยกให้ดูแบบนี้ เอานี่ออกก่อน <laughs> ยกแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยเนี่ย นะ รวมถึงค่ะวัสดุของเขานะคะทำมาจากสแตนเลสสตีลอย่างดี ก็คือตรงไหนบ้างอ่ะนี่ค่ะ คันโยกด้านหน้าแบบนี้นะ ตัวด้ามจับ รวมถึงด้านในของเขานะคะ ก็จะมีถึง2ใบมีดด้วยกันเนาะ และก็ตัวท่อใส่น้ำแข็ง และสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะก็คือถาด 4 อย่างนี้นะคะก็คือสแตนเลสเนาะ เรียกได้ว่า ไม่ขึ้นสนิม แข็งแรงทนทาน ตัว body ของเขานะคะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตทนทานแข็งแรงนะ และตัวนี้เขาบอกว่าปั่น เรียกว่าใช้น้ำแข็งก้อนนะ ใส่ลงไปอ่ะ ปั่นออกมาละเอียดมากแบบมืออาชีพเลย ทำกินเองก็ได้ หรือว่าจะทำขายก็ดีนะคะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกด้วยนะว่าใช้แรงไฟอ่ะอยู่ที่ 220 โวลต์ แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่ 300 วัตต์ค่ะ เรียกว่าปั่นละเอียดมาก แล้วก็ใช้ได้แบบต่อเนื่อง ไม่ต้องหยุดพัก คือแบบว่าอาจจะใช้แบบขายของเงี้ย บางคนไม่ได้ว่าใช้ 2-3 ทีปุ๊บหยุดพังไม่ใช่ อันนี้คือใช้ได้ค่อนข้างยาวนานเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสาขอมาวัดตัวเครื่องให้ดูกันนะ ว่าขนาดของตัวเครื่องตัวนี้กว้างยาวสูงเท่าไหร่กันจ้า วัดความยาวนะคะ จากด้านหลังมาจนถึงประมาณ ตรงถาดใส่น้ำแข็งนะ อยู่ที่ 38 เซน ส่วนความสูงนะคะ ประมาณ 26 เซนจ้า ส่วนความยาวของตัวปลั๊กสายไฟนะคะ ยาวอยู่ประมาณ1เมตร10 เซนนะ เนี่ย ตอนนี้วัดแล้วก็ให้ดูทุกอย่างไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกัน ก่อนทำนะ เดี๋ยวสาขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันใช้งานง่ายขนาดไหนจ้า ตอนนี้นะคะสาก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ เป็นอุปกรณ์เอาไว้ทำน้ำแข็งใสนั่นเองค่ะ มาดูวิธีการใช้งานกันเลย ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็คือเสียบปลั๊กแบบนี้ เปิดสวิตช์ไฟค่ะ เปิดฝาเพื่อใส่น้ำแข็งเข้าไปค่ะ ซึ่งของสาก็จะเป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่อย่างนี้เลย ก็สามารถบดได้เหมือนกัน ใส่ไปเลยนะคะ แล้วแต่เราเลย อัดเข้าไป 3 4 5 ก้อนใส่เข้าไปค่ะ เราใส่ไปตามปริมาตรที่เราโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ทำการปิดฝาลง แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็กดสวิตช์ไฟตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้มือซ้ายกดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ เป็นการดันน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้น้ำแข็งมาแล้วนะให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะจ๊ะ แต่ตัวนี้นะคะมีระบบป้องกันอย่างที่สาบอกไปนะ เวลาเราเปิดใช้งานนะ เปิดสวิตช์เสร็จใช่ไหม เราใส่น้ำแข็งเงี้ย แล้วเราก็บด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 ไป เผลอเปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วยังไม่ทันได้ปิดสวิตช์ค่ะ ตัวใบมีดจะทำการหยุดทันทีเลยนะ คือมันจะไม่หมุนไม่ปั่นอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวสาจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ มันเป็นการป้องกันบางทีเราเผลอเลอ หรือว่าเด็กอะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้มาเปิดเล่นเอานิ้วเข้าไปแย่ปุ๊บตัดนิ้วขาดอันตรายนะคะ ตัวนี้จะป้องกันอย่างดี รวมถึงสวิตช์ไฟของเขานะคะ ก็ป้องกันน้ำด้วยจ้า เดี๋ยวสาใส่ให้ดูนะ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดเทสให้ดูกันเลยค่ะ อันนี้เอาแค่นี้ก่อน ก้อนเดียวแบบนี้นะ เปิดปุ๊บใส่เข้าไปนะ แบบนี้ เราก็เปิดสวิตช์ เห็นไหมคะ อันนี้มือสาอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แล้วพอเราปิดเข้าไป ยังคงทำงานอยู่ปกติ เห็นไหมคะ แบบนี้เลย นะเป็นการ safety อย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วน้ำแข็งใสของเรา ครั้งแรกของสาเป็นไงอ่ะ น่ากินปะล่ะ โอ้โห เยอะมากๆเลย เราสามารถทำเท่าไหร่ก็ได้นะ หรือบางทีเราอาจจะเอา prop อื่นๆมาใส่เพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่โอริโอนะ หรือว่าเป็นเวเฟอร์แบบนี้ อย่างอื่นได้หมดเลย สามารถมาปักใส่เยลลี่ใส่เข้าไปเลยเต็มที่ค่ะ หากใครนะคะ อยากได้เครื่องนี้ไม่ยากเลยนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ตอนนี้ขอชิมหน่อยค่ะ ฝีมือตัวเอง โอ้แน่น แล้วพอเราใส่น้ำแข็งเยอะ มันก็จะแน่น เป็นไง หอม หวาน เย็นฉ่ำ ชื่นใจมาก เมื่อกี้ก็เห็นวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องบดน้ำแข็งหรือว่าเครื่องทำน้ำแข็งใสไปแล้วนะ เห็นไหมว่ามันสามารถทำน้ำแข็งใสได้จริง ละเอียดนะ แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลย ผู้หญิงอย่างสาเห็นไหมคนเดียวก็สามารถทำได้ค่ะ มาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่านะ จากที่สามองนะ ข้อดีข้อแรกที่สามองเห็นก็คือดีไซน์ของเขาค่อนข้างจะสวยงามนะ เนี่ยตั้งแต่ตัวด้ามจับ ตัวท่อตรงนี้เนาะที่ว่าใส่น้ำแข็ง ตัวใบมีดด้านในที่มีถึง2ชั้นด้วยกัน แล้วก็ตัวถาดใส่น้ำแข็งเนี่ยก็เป็นสแตนเลส ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ต้องเปลืองแรง ไม่เสียเวลานะ ได้น้ำแข็งออกมาได้แบบค่อนข้างจะรวดเร็ว ละเอียดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเมื่อยมือเนาะ ไม่ต้องไปกดหรือใช้แรงอะไร ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราเห็นนะ นี่ค่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่กดกดบดบดนะ เราสามารถทำน้ำแข็งใสกินเองได้เลย ไม่ว่าจะอากาศบ้านเราร้อน วันนี้ฉันเหนื่อย วันนี้ฉันหิว อยากจะกินของอะไรเย็นๆให้มันสดชื่นนะ เดินไปซื้อน้ำแข็งค่ะ มาใส่ซื้อน้ำแดงเฮบูบอยแค่นั้น เดินเข้าเซเว่นขนมปังฟาร์มเฮาส์ค่ะถุงนึงเนี่ยมาใส่ได้เต็มที่เฉาก๊วยเขาก็มีขายนะวุ้นมะพร้าวสักก็ยังเห็นเลยก็สามารถไปซื้อตกแต่งเพิ่มเติมได้ บางคนค่ะ อยากจะสร้างรายได้ไม่มีรายได้นะ นี่พอเรามีเครื่องตัวนี้ปุ๊บสามารถทำน้ำแข็งใสขายแบบมืออาชีพได้เลยค่ะ สร้างกำไรเนาะต้นทุนก็น้อย แถมกำไรงามๆเลยจ้า ตัวสวิตช์ไฟของเขานะคะ กันน้ำด้วยจ้า แล้วก็ตัวสายไฟของเขาค่อนข้างจะยาวเลย สามารถเสียบปลั๊กบ้านได้อย่างสบายๆเลยจ้า ส่วนข้อเสียนะคะ ตอนนี้สายยังมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มใช้งาน แต่ส่วนใหญ่แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้า จะใช้ได้นานมาก ถ้าเราไม่แบบ ไปดึงสายให้มันขาด หรือแบบเขวี้ยงของไปทุบไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ได้นาน ใช้ไปตามสภาพกาลเวลาที่เราใช้งานนั่นเองเนาะ ถ้าเราใช้งานนานๆมากๆ มอเตอร์อาจจะมีร้อนบ้างก็พักแป๊บนึง แล้วก็เปิดใช้ใหม่แค่นั้นเองค่ะ เห็นไหมคะว่ามีเจ้าเครื่องบดน้ำแข็งใสเครื่องเดียวค่ะทำให้เราสามารถทำน้ำแข็งใสกินเอง ปลอดภัยสะอาดนะ อยากจะเติมใส่ปริมาณเท่าไหร่ เราสามารถจัดได้เต็มที่หรือจะทำขายก็ได้ หากใครนะคะ สนใจไม่ยากเลยจ้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ แล้วครั้งหน้าค่ะ สาจะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิวอีกนะ ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ จะไปกินน้ำแข็งใสให้มันเย็นฉ่ำชื่นใจเลยจ้า บ๊ายบาย